เล่าเรื่องผีก่อนนอน
เรื่อง เขาค้อ ที่พักแรมสุดท้าย เรื่องราวของผมเริ่มต้นขึ้นในช่วงฤดูร้อนปีพ.ศ. 2549 ผมและกลุ่มเพื่อนสนิทอีกสามคน ต้น การ และป่าน เราหลงใหลในการถ่ายภาพทิวทัศน์และทะเลหมอก ทุกคนตกลงกันว่า เขาค้อคือจุดหมายปลายทางในฝันของเรา เราเลือกพักที่บ้านพักหลังหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเนินเขา ห่างไกลจากบ้านพักอื่นๆ มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ 180 องศา บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยไม้เก่าๆ ที่ดูเหมือนจะถูกทอดทิ้งมานานแล้ว ด้านหน้ามีระเบียงไม้ที่ผุพัง แต่ก็ยังคงความคลาสสิกเอาไว้ ส่วนรอบๆ บ้านเต็มไปด้วยป่าสนที่สูงใหญ่และหนาแน่น จนแทบจะมองไม่เห็นทางเดินไปไหนเลย "พี่เตือนแล้วนะหนู กลางคืนอย่าออกไปไหนคนเดียว เดี๋ยวจะมีเพื่อนเพิ่ม" หญิงชราเจ้าของบ้านบอกกับเราด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ขณะที่ยื่นกุญแจให้พวกเรา ผมเห็นรอยยิ้มจางๆ บนใบหน้าของแก แต่แววตาของแกกลับดูเศร้าหมองและน่ากลัวจนผมรู้สึกขนลุก คืนแรกเราทุกคนดื่มด่ำกับความเงียบสงบและความงามของธรรมชาติ เราตั้งกล้องถ่ายดาวและนั่งจิบเบียร์คุยเรื่องอนาคตจนดึกดื่น ตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่า ความงามที่เห็นอยู่นั้นเป็นเพียงฉากหน้าของบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวกว่าที่เราจินตนาการไว้ แต่แล้วเรื่องราวสยองขวัญก็เริ่มขึ้นในคืนที่สอง ผมเป็นคนเดียวที่นอนไม่หลับ ผมหยิบหูฟังขึ้นมาฟังเพลงเงียบๆ อยู่บนเตียง ในขณะที่เพื่อนคนอื่นหลับกันไปหมดแล้ว จู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงคนลากของหนักอยู่บนพื้นไม้กระดานด้านบนฝ้าเพดาน เสียงนั้นดังครูดไปมา เหมือนมีใครกำลังลากตู้เย็นใบใหญ่ๆ ไปรอบๆ ห้อง ผมถอดหูฟังออกและเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เสียงนั้นดังลั่นจนผมรู้สึกเหมือนพื้นเพดานกำลังจะถล่มลงมา ผมคิดว่าคงเป็นสัตว์ป่า แต่เสียงนั้นกลับดังเป็นจังหวะเหมือนคนเดิน จากนั้นเสียงก็หยุดลงไปทันที และแทนที่ด้วยเสียงกระซิบที่ดังขึ้นมาจากหน้าต่างด้านข้างเตียง เสียงนั้นแผ่วเบาจนผมต้องกลั้นหายใจฟัง "กลับไปที่ของแก" เสียงนั้นเย็นเฉียบและแหบพร่าเหมือนเสียงของผู้หญิงสูงอายุ ผมดึงผ้าห่มมาคลุมโปงจนมิดหัว และภาวนาให้ทุกอย่างเป็นแค่ความฝัน ในเช้าวันถัดมา ผมเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ เพื่อนๆบอกว่าผมคงจะหูแว่วไปเอง แต่ต้นก็บอกว่าเมื่อคืนเขาได้ยินเสียงเด็กทารกร้องไห้อยู่ที่ระเบียงหน้าห้องด้วยเช่นกัน เราทุกคนต่างคิดว่าเป็นเพียงความบังเอิญ และพยายามจะลืมเรื่องนั้นไป แต่ในคืนที่สามความสยองขวัญก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียง เรากำลังนั่งล้อมวงกันอยู่หน้าบ้านเพื่อปิ้งบาร์บีคิว การและป่านกำลังนั่งคุยกันอย่างสนุกสนาน ส่วนผมกับต้นกำลังปิ้งบาร์บีคิวอยู่ จู่ๆอากาศรอบๆตัวเราก็เย็นลงอย่างกระทันหัน อุณหภูมิลดต่ำลงจนเราเห็นควันขาวออกมาจากปาก จากนั้นไฟในเตาก็ดับลงทันที ทั้งๆที่ถ่านยังร้อนระอุอยู่ และกลิ่นดอกไม้ป่าที่เหมือนกับกลิ่นศพก็ลอยเข้ามาในอากาศทำให้ผมรู้สึกเวียนหัวจนแทบจะยืนไม่อยู่ ป่าน มึงเป็นไรวะ ผมหันไปถามป่านที่นั่งอยู่ใกล้ๆ แต่ป่านไม่ตอบ ดวงตาของเธอดำมืดและว่างเปล่า เหมือนคนไม่มีชีวิต เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้และค่อยๆเดินเข้าไปในความมืดของป่าสน ต้นรีบวิ่งไปจับแขนของป่านไว้ แต่เมื่อต้นจับแขนของเธอ เธอก็หันกลับมาด้วยใบหน้าของหญิงชราที่ยิ้มอย่างน่ากลัว ใบหน้าของเธอยับย่นและผิวซีดจนเห็นกระดูกที่โผล่ออกมา และดวงตาของเธอก็เป็นสีแดงฉานเหมือนเลือด จะพาเพื่อนกูไปไหน ที่นี่ไม่ใช่ของพวกมึง เสียงที่เปล่งออกมาจากปากของป่านไม่ใช่เสียงของเธอ แต่เป็นเสียงแหบพร่าของหญิงชราคนนั้น เราทุกคนรีบถอยหนีไปคนละทางด้วยความตกใจ ส่วนต้นก็ลากป่านที่หมดสติอยู่ในอ้อมแขนกลับมาที่บ้าน พวกเราวิ่งหนีกลับเข้ามาในบ้าน และล็อกประตูหน้าต่างทุกบานอย่างแน่นหนา คืนนั้นพวกเรานอนไม่หลับเลยแม้แต่วินาทีเดียว รุ่งเช้าเราทุกคนรีบเก็บของและขับรถลงจากเขาค้อทันที เราไม่สนใจแล้วว่าเราจะได้ภาพทะเลหมอกตามที่ตั้งใจไว้ เราขับรถลงจากเขาโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย เมื่อมาถึงด้านล่างของภูเขา เราแวะพักที่ร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่งเพื่อพักเหนื่อย ผมเห็นหญิงชราที่มากับเราเมื่อวานนั่งอยู่ในร้าน ผมเลยตัดสินใจเข้าไปคุยกับเธอ หญิงชราคนนั้นเล่าให้ผมฟังว่าบ้านพักที่เราไปพักนั้นเป็นที่ดินของหญิงชราคนหนึ่งที่เป็นหมอผีในหมู่บ้านเมื่อหลายสิบปีก่อน เธอเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในบ้านหลังนั้น และไม่มีใครมาเผาศพของเธอเลย จนกลายเป็นวิญญาณที่วนเวียนอยู่ เพื่อเฝ้าที่ดินของเธอไว้ไม่ให้ใครเข้ามา เรื่องราวยังไม่จบครับ หลังจากที่ผมและเพื่อนๆหนีลงมาจากเขาค้อได้สำเร็จ ผมคิดว่าเราทุกคนจะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่แล้วเรื่องราวสยองขวัญก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในป่าสนบนยอดเขาอีกต่อไป หลังจากกลับมาถึงกรุงเทพ ผมพยายามทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม ผมกลับไปเรียน ไปเจอเพื่อนๆคนอื่นๆ และพยายามจะลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เขาค้อไปให้หมด แต่ทุกครั้งที่ผมอยู่คนเดียวในห้องนอน ผมก็จะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากมุมห้อง เสียงนั้นซ้ำไปซ้ำมา กลับไปที่ของแก ผมพยายามทำเป็นไม่ได้ยิน พยายามเปิดเพลงเสียงดังๆ หรือดูหนังตลก แต่เสียงนั้นก็ยังคงตามหลอกหลอนผมอยู่เสมอ ไม่นานต้นเพื่อนที่ไปเที่ยวกับผมก็โทรศัพท์มาหาเขาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ต้นบอกว่าเขาฝันถึงบ้านไม้หลังเก่าที่เขาค้อทุกคืน ในฝันมีหญิงชราคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้านและโบกมือเรียกให้เขาเข้าไปหา ต้นบอกว่าเขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เพราะทุกครั้งที่เขาหลับตา เขาจะเห็นหญิงชราคนนั้นยืนอยู่ปลายเตียงของเขา การเองก็ไม่ต่างกัน เขาเริ่มมีอาการซึมเศร้าและไม่พูดคุยกับใคร เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงคนเดินอยู่บนหลังคาบ้านของเขาตลอดเวลา และรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา เขาเริ่มหวาดระแวงและไม่กล้าออกไปไหนคนเดียวเลย ส่วนป่านที่หมดสติไปในวันนั้น หลังจากตื่นขึ้นมา เธอก็จำเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้เลย แต่เธอก็มีอาการแปลกๆ เธอมักจะพูดคนเดียวในภาษาโบราณที่เราไม่เข้าใจ และมีบางครั้งที่เธอหัวเราะเหมือนหญิงชรา เราทุกคนรู้แล้วว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เขาค้อมันไม่ใช่แค่ความบังเอิญ มันคือคำสาปที่ตามติดตัวพวกเรากลับมา ผมตัดสินใจรวบรวมความกล้าและกลับไปที่เขาค้ออีกครั้ง พร้อมกับต้น การและป่าน เราทุกคนเดินทางกลับไปยังสถานที่แห่งความจดจำอันเลวร้ายนั้นอีกครั้ง ด้วยความหวังว่าเราจะสามารถทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้ไขเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ เมื่อเราไปถึงหมู่บ้านเชิงเขาค้อ เราได้พบกับหญิงชราเจ้าของบ้านพักอีกครั้ง ผมเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟังอย่างละเอียด หญิงชราคนนั้นมองหน้าพวกเราอย่างเศร้าสร้อย และเธอก็เล่าเรื่องราวในอดีตให้พวกเราฟัง เมื่อก่อนที่ดินตรงนั้นเป็นของแม่หมอคนหนึ่งในหมู่บ้าน แกมีชื่อว่านางคำ นางคำเป็นคนเก่ง มีวิชาอาคมแก่กล้า แต่แกเป็นคนสันโดษไม่สุงสิงกับใคร จนกระทั่งวันหนึ่ง แกก็หายตัวไปอย่างลึกลับ มีคนบอกว่าแกถูกวิญญาณป่ากินไป แต่บางคนก็บอกว่าเธอตายอยู่ในบ้านหลังนั้น ผมถามหญิงชราคนนั้นว่ามีทางที่จะช่วยพวกเราได้ไหม หญิงชราคนนั้นนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วเธอก็หยิบพวงมาลัยดอกดาวเรืองที่แห้งเหี่ยวขึ้นมาหนึ่งพวง แล้วบอกกับพวกเราว่า หนูต้องเอาพวงมาลัยนี้ไปวางไว้ที่หน้าประตูบ้านหลังนั้น แล้วกล่าวคำขอขมาที่เข้าไปรบกวนที่พักของนางคำ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น เราทุกคนเดินทางขึ้นไปยังบ้านหลังนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้บรรยากาศมันแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ความเงียบสงบที่เคยมีหายไปหมดสิ้น มีแต่ความรู้สึกเย็นเยือกและน่ากลัวที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ ผมค่อยๆเดินเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้น แล้ววางพวงมาลัยดอกดาวเรืองที่แห้งเหี่ยวไว้ที่หน้าประตู แล้วกล่าวคำขอขมาด้วยเสียงสั่นเครือ ข้าพเจ้าขอขมาที่เข้ามาพักแรมในบ้านหลังนี้โดยไม่ได้รับอนุญาต หากมีสิ่งใดที่ทำให้ท่านไม่พอใจ ข้าพเจ้าขออภัย ทันใดนั้นเอง ประตูบ้านหลังนั้นก็เปิดออกเองอย่างช้าๆ แล้วเสียงลมเย็นก็พัดเข้ามาจากในบ้าน ผมมองเข้าไปก็เห็นแสงสว่างจางๆ เหมือนมีใครกำลังโบกมือลาผม ผมรู้สึกได้ถึงความสงบที่เข้ามาแทนที่ความหวาดกลัวที่เคยมีอยู่ จากนั้นเสียงกระซิบที่เคยตามหลอกหลอนผมมาตลอดก็เงียบหายไป แล้วเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่เขาค้อก็ได้จบลงอย่างสมบูรณ์ เราทุกคนกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็ได้เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล เราได้เรียนรู้ว่าในทุกๆสถานที่ที่สวยงาม มักจะมีเรื่องราวที่น่ากลัวซ่อนอยู่เสมอ และที่สำคัญเราได้เรียนรู้ที่จะเคารพสถานที่และวิญญาณที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนั้น